สัมภาษณ์น้องนุกโดนแซวฉ่ำค่ะ เขิน พูดถึงปายเขินน่ารักมาก แล้วใดๆคือปุ่มชอบที่น้องพูดตลอดเลยว่า นุกปายจะเคียงข้างกันเสมอ จะอยู่แบบนี้ตลอดไปเนี่ยคือแบบฮัลโหลคุณจะไม่มีแฟนจะไม่แต่งงานอะไรว่างั้น จะอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละก็ดีเหมือนกันเนาะถึงบอก นุกปายอ่ะ ไม่ต้องมีแฟนหรอกอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละเป็นเพื่อนรักกันแบบนี้แหละโคตรน่ารักเลย แต่เพื่อนเวลาพูดถึงเพื่อนโดนแซวถึงเพื่อนแต่ทำไมเขินนะทุกคน เขินทำไมก่อนเพื่อนเขินกันอย่างเงี้ยเหรอพอโดนแซวทีก็เขินอย่างเงี้ยเหรอ เขินทำไมอ่ะ เขาแซวเรื่องเพื่อนเนาะ ว่าไหม เนี่ย เพื่อนที่มันไม่ใช่เพื่อนเนี่ยมันดีแบบนี้ไง ปุ่มชอบในความชัดเจนของน้องเนาะมันก็ชัดเจนทุกอย่างนะทุกคน ใครอยากให้เป็นอะไรตามสบาย ขนาดเป็นเพื่อนกันยังเขินขนาดเนี้ย ทองเขาซื้อให้10 บาท นักข่าวยังแซวขนาดนี้ต้องแต่งแล้วแม้เขินจ้า เขินตลอดเพื่อนเขินเพื่อน
หลังเล็ก ๆ ไม่ต้องใหญ่ก็ได้ อยากจะมีรถขับ แค่นั้นเองไม่ต้องไปคันแพงอะไรมากมายก็ได้ เพราะเราต้นกำเนิดเรามาจากเด็กบ้านนอกไงแต่วันนี้คือมันเกินฝันมาก
อืม อืม
ที่เราใครจะไปคิดว่าเราจะ มีเงินที่จะสร้างออฟฟิศใครจะไปคิดว่า FC เขาจะติดตามเรามา 4 5 6 ปีแล้วยังอยู่เหมือนเดิมใครจะไปคิดว่าเราจะมีรถตู้
เออ
มีรถอะไรเงี้ย
อืม
มี2-3 คันใครจะผมไม่คิดแน่นอนเลย
แล้วเล็งของขวัญอะไรไว้ให้ตัวเองปีนี้
ของขวัญจากใครครับ
ของตัวเองสิ
ให้ตัวเองซื้อ
อ๋อ
แบบว่าตั้งเป้า
ให้ตัวเอง หรือว่ามีใครให้อะไร
ให้ตัวเองอะไรเงี้ย
เอาของตัวเองก่อนเอาของตัวเอง
ครับ
เอออยากได้อะไรปีนี้อ่ะ
ก่อนอ่ะเราอยากได้อะไรให้ซื้อตัวเอง
ของ ตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากได้รถกันแพงๆไม่ได้อยากได้สิ่งของ
เออ
อะไรที่มันแบบ หวือหวามากมายผมอยากได้ที่มัน สามารถต่อยอดในอนาคตได้
อืม
อย่างเช่นเลยนะครับอย่างเช่นที่ทางอะไรเงี้ย
อ่า
มันสามารถที่จะต่อยอดให้กับเราได้อย่างเช่นล่าสุดผมไปดูที่เขาใหญ่ ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะเอาไว้ตากอากาศ1 2ก็คือแล้วก็อยากจะเอาไว้เวลาเราจัด meeting กับแฟนคลับแล้วก็ให้แฟนคลับไปแล้วก็ไปกางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยผมจะทำให้ดีๆเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไปดูแล้วครับ
เป็นไง
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ครับราคาแรงผมก็เลยไม่มีเงินซื้อครับ
เป็น เจ้าพ่ออสังหา
ครับนั่นแหละ
ตอนนี้มีถึง100 ไร่ยังพี่นุ๊ก
ไม่ถึงหรอกครับไม่ถึงหรอกครับ
เออ <laughs>
ครับ
ทองเออ
ช่วงนี้กำลังขึ้นด้วย
อ๋อโอ้ทองตัวนี้ก็ ไปหมดแล้วครับขายหมดแล้วครับ
เอ้าราคาสูงเหรอราคาสูง
ราคาสูงครับมันเสี่ยงก็เลย
อ๋อ
เออ
ขายเลย
อ่า
เราก็ไม่รอเก็บให้มันขึ้นไปอีก
ไม่รอครับขนาดนี้เราได้เยอะแล้ว
อ่ะไหนๆก็ถามของ
อ่ะ
ครับ
ขวัญจากปลายๆละคะ
ครับ
อืม
ไปเห็นได้ยินข่าวว่าเขาซื้อทองให้ผม10 บาท
โอ้
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ครับ
อันนี้พูดไว้ก่อนถ่วงไว้ก่อน
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหม
ก็กดดันด้วยครับกดดันด้วย10
อากดดันเนาะ
บาทเพราะว่าตอนนี้ทองแพงไง
อ่า
ทองแพงถ้าไปซื้อมาผมก็จะเก็บไว้เลย
หรือ
อ่ะอันนี้แซวนะถ้าทอง10
เออ
บาทนี่มันแต่งงานเด้อ
ใช่มันพอดีอ่ะมันพอดีเลยอ่ะมันพอดีแบบแปลกๆเลยอ่ะ
เออมันงานแต่งนะทอง10 บาทแห่ขันหมากเด้อ
ซื้อรถแล้วกันครับซื้อรถแล้วกันเปลี่ยน
เออ
เออไม่แต่ว่าปลายๆก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดเนาะเพราะที่ผ่านมาเราเป็นกำลังใจปลายเรื่องครอบครัวเยอะ
ครับเคียงข้างกันเสมอครับ
ค่ะ
นุกปายอย่างที่ผมเคยพูดไปว่า ไม่ว่าจะอยู่จุดที่ต่ำสุดแต่คงจะไม่เป็นแบบนั้น
อืม
ไม่ว่าจะอยู่จุดที่ต่ำสุดอยู่ที่คงตัวหรืออยู่จุดที่สูงที่สุด จะอยู่ข้างกันเสมอ
อืม
ผมกับปายจะรู้กันดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งทุกคนอาจจะไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยนุกปายทุกวันคุยกันเหรอวะอะไรเงี้ยแต่จริงผมคุยกันตลอดครับ
อืม
ใช่ผมแค่ไม่เป่าประกาศว่า วันนี้ ผมให้กำลังใจเพื่อนนะวันนี้เพื่อนให้กำลังใจผมนะอะไรเงี้ยใช่
อืม
วันนี้เข้ามาแน่นอน
มาแน่นอนครับไม่มาผมก็ตัดขาดเพื่อนเลยครับ
กดดันแรงมาก
กดดันแรงครับกดดันแรง
เรียกว่าทุกวันเกิดก็จะมีเขามีเราอยู่ด้วยกันตลอด
มีครับ
วันเกิด
เออ
เขาจะรู้ผมไม่ต้องชวนเขาผมไม่ต้องบอกเขาเขาจะไม่รับงานในวันเกิดผม
นี่
อืม
แต่เช้าเขาไปงานอยู่นะ
เออ
อะไรนะ
อ่ะยอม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 
เบรกแรงเบรกแรง
แต่ว่าตอนเย็นเขาก็อยู่กับเราไง
อ่า
ใช่ใช่ใช่ก็
แต่มันเหมือนแบบเป็น soulmate ไปแล้วอะภาษาไทยว่าอะไรนะ soulmate
เพื่อน double เพื่อน
นั่นแน่
เพื่อนเพื่อน
ยัง
เพื่อนยิ่งกว่าเพื่อนปะ
มาแล้วหรอไปมาแล้วหรอ
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วอะเธออยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วจำได้ปะเนี่ย
ไปมาแล้ว
อยู่ด้วยกันมากี่
อะไรพี่
อ่ะอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
ปีแล้วอะจำได้ป่ะทดสอบหน่อย
ตั้งแต่รู้จักกันเลยใช่ไหม
เออ
ประมาณ8 ปีครับ
อันนี้
อ๋อเร็วเนาะ
ประมาณ8 ปีจริง เร็วเร็วมาก
ผ่านอาถรรพ์เลข7แล้วค่ะ
อุ้ย
จริงเหรอเมีย
อาถรรพ์เลข7มันเลิกไง
เกินไปนะ เกินไปนะ
แล้วเป็น8 ปีที่ยังไงบ้างอบอุ่นมากน้อยขนาดไหน
8ปีที่ ยิ่งวันเวลายิ่งนานบางครั้งมันทำให้มิตรภาพของบางคนนะ
อืม
วันเวลาทำให้มิตรภาพที่เริ่มจางหายและเริ่มเสื่อมลงในมิตรภาพของบางคนแต่สำหรับมิตรภาพนุกปายมันยิ่งเริ่มทวีคูณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งได้รู้จักยิ่งได้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันยิ่งได้เห็น
อืม อืม
รู้สึกว่า ความรักของเพื่อนที่มอบให้เราแล้วเรามอบให้เขา
อ่า
อ่ะจากวันแรกจนถึงวันนี้รีวิวเพื่อนคนนี้หน่อยเปลี่ยนไปในดีขึ้นหรือยังไงบ้างกับเราอ่ะ
สำหรับ ข้างในใช่ไหมหมายถึงความรู้สึกที่เรารู้สึกได้เนาะ
เออ เออเออ
ไปมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
นี
จ่ริงๆครับ
เป็นยังไงก็แบบนั้น
ตอนนี้อาจจะไม่ได้มาร่วมงานกันแบบทุกวันเหมือนแต่ก่อน นานๆทีมาเจอกันแต่ทุกครั้งที่ผมสัมผัสได้เวลาไปอยู่กับผมเวลาเราได้มาร่วมงานกันไปก็ยังคงเป็นไปเหมือนเดิม
อืม
ถึงแม้วันนี้ อาจจะไปหนึ่งรายการหรือไปรับรางวัลไปอาจจะแต่งตัวทั้งตัวของปายอาจจะเป็นแสนสองแสน
เออ
แต่คำว่าปายก็คือคำว่าปายมันยังเหมือนเดิมสำหรับผมใช่ใช่
พูดซึ้งใจแท้
ข้างในนะข้างในนะอาจจะข้างใน
เออ
เคยพูดอย่างนี้กับเพื่อนไหมคะลูก
ไม่เคยครับ
เออทำไมอ่ะเวลาอยู่กันตีกันตลอดอ่ะ
ไม่เคย ใช่ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้นส่วนมาก ทั้งผมและปายเราไม่กล้าพูดในเรื่องแบบนี้
ต่อหน้ากัน
ไปมึงหล่อนะอะไรเงี้ย เราไม่กล้าพูดนะ
ไม่มีหรอไม่มีหรอ
ไม่มีนะ
อันนี้คือเสียงในหัวปะเสียงในหัว
ไป ครับมันออกมาครับ
อ๋อ
อ่ะแสดงว่าหล่อ
อะไรนะครับ
หล่อไงหล่อชมหน่อยชมหน่อยชมเขาหน่อย
เพราะเขาจะพิเศษมากคนอื่นคือเขามีทั้งหล่อและสวย
เออ
จริง
เอาล่ะ
เอาจริง
ใช่ไหม
เออ
สาววายหอบแล้วว่า
เออฮอปเลยวันนี้
จริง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 อันนี้พูดจริง
เออ
แล้ววันนี้จะมีซีนร้องเพลงคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
มีแน่นอน
ต้องรอดูครับ
อ่า
ต้องรอดูจริงๆอ่ะ วันนี้ผมไม่อยากให้ปายมาร้องเพลงด้วยซ้ำนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นงานวันเกิด
อยากให้มาเที่ยว
มันเป็นงานวันเกิดผมอยาก เขาร้องเพลงมาตลอดอยู่แล้ว
อืม
ผมอยากให้เขามาพัก
มาเต้น
อยาก
มาสังสรรค์เนาะ
ใจจริงอ่ะผมอยากให้ปาย มาดื่มกับพี่ FC แล้วก็เต้นมั่วหน้าเวที แล้ว
ให้เขาปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษนะครับแล้วเมาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องมาร้องเพลงไม่ต้องมา
อยากให้
ทั้งวงเลยวงปายด้วยไม่ต้องมาร้องเพลงอยากให้มานั่งเล่นมานั่งดูอะไรเงี้ย แต่ FC ก็คงอยากจะเห็น
เขาคงอยากเห็น
ผมก็เลยใช่ครับผมก็เลยให้ปายขึ้นนิดนึง
moment อะเนาะ
นาทีครึ่ง
เฮ้ย
ครับ
นิดไปนิดไป
แต่เขาแต่งหน้า
เขาแต่งหน้า
นิดไป
แต่งหน้านานนะเออ
เอาเหรอ
ให้เกียรติเขาแต่งหน้าด้วย
เขาเซ็ตนานนะ
ครับเอาเสียนานเนาะโอเคโอเค
แต่ว่าขอบคุณแฟนๆหน่อยที่รักทั้งเรา
อ่า
ครับ
รักทั้งนุกปายอะไรเงี้ยแฟนมาเยอะมากเลย
ครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวที่มาวันนี้ด้วยนะครับน่ารักกับพวกผมเสมอวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังอยู่กับน้องๆเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความหล่อความสวยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เออ
อยู่ดีอยู่เป็น
แต่นุกก็หล่อขึ้นนะ
อันแน่
จากว่าก่อนเหรอ
ใช่
รออยู่แล้วรออยู่แล้วน้องผมรออยู่แล้วน้องพี่ออฟรออยู่แล้ว
หล่อตลอดไป
เปลี่ยนทรงผมหรือว่าอะไรมา
ยิ่งหล่อขึ้นยิ่งหล่อ
อะไรนะครับ
ทำไมมันมันหล่อจริงเห็นไหมผู้ชายยังบอกว่าหล่อเลย มันออร่าบอกหรือมันยังไงมันยังไง
มันอาจจะเป็นราศีที่ ภายในปีหน้าน่าจะได้พรีเซนเตอร์ตัวใหญ่หรือเปล่า
พูดไปก่อนพูดไปก่อนเผื่อได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่า
ก็พูดไว้ต้องรีบจับจองนะครับพรีเซนเตอร์ตัวใหญ่หลายๆตัวต้องรีบจับจองนะครับถ้าวันหนึ่งวิ่งเข้ามาหากันหลายๆตัวแล้วมาชนกันอาจจะไม่ได้ทุกคนนะครับ
มีเข้ามาบ้างอย่างที่แบบตอนนี้มีเข้ามาไหม
ครับ ก็ขออุบไว้ก่อนครับ
แต่ว่ามีอะไร
มี
โอเค
นะครับอ้าวเมื่อกี้อะไรนะผมยังไม่พูดเลย
เอายังไม่ ไอ้นี่ไงขอบคุณแฟน
อ๋อโอเค เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบพูดไปเรื่อยนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ FC นุกปาย นะครับทุกๆคนเลยที่อบอุ่นกันเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีทุกคนยังน่ารักกับพวกเรา ทุกปีผมจะพูดตลอดเลยว่า ขอบคุณแล้วก็ผมจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดตั้งใจเป็นน้องชายที่น่ารัก ตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขและภูมิใจ ในการที่ทุกคนผลักดันผมมา ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ ร่วม6 ปีแล้ว ไม่อยากให้ทุกคนอายคนอยากให้ทุกคนดีใจว่า น้องกูเก่งว่ะวันนี้น้องขึ้นมาอยู่จุดที่สูงที่สุดแล้ว จากเรานะเราเป็นคนผลักดันน้องนะอะไรเงี้ยนะครับขอบคุณทุกคนครับและไม่ต้องห่วงครับว่า ผมกับปาย จะแยกกันผมกับปายจะไม่อยู่ด้วยกันผมกับปายถึงแม้จะอยู่คนละที่แต่เราคือเพื่อนกันเพื่อนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับ
อืม โอเค อันนู้นพี่ขออีกเรื่องหนึ่งเห็นล่าสุดเห็นว่าโพสต์แบบยินดีกับน้องชายที่แบบเรียนตำรวจ
ครับ ครับครับ